ผู้อำนวยการสำนักงานรักษาความปลอดภัยของประธานาธิบดีสหรัฐหรือว่าหน่วยงาน ยู เอส Secret Service ยอมรับกับคณะกรรมาธิการของรัฐสภาในวันจันทร์ว่าเธอและหน่วยงาน Secret Service นั้นล้มเหลวในการปกป้องประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จากการตกเป็นเป้าลอบสังหารระหว่างการปราศัยหาเสียงในรัฐเพนซิลเวเนียเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนะครับ คิมเบอร์ลี่ ชีโทกล่าวต่อคณะกรรมาธิการตรวจสอบของสภาผู้แทนราษฎรว่าเราล้มเหลวในฐานะผอ. ยู เอส Secret Service ดิฉันขอแสดงความรับผิดชอบต่อความผิดพลาดด้านการรักษาความปลอดภัยทั้งหมดและว่าความพยายามลอบสังหารอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนั้นคือการปฏิบัติงานที่ล้มเหลวครั้งใหญ่ที่สุดของหน่วยงาน Secret Service ในรอบหลายทศวรรษนะครับ อย่างไรก็ตามชีโทซึ่งเผชิญกับเสียงเรียกร้องจากพรรครีพับลิกันให้ปลดเธอออกจากตำแหน่งกล่าวปฏิเสธคำกล่าวที่ว่าสำนักงานของเธอนั้นบอกปัด คำขอให้เพิ่มการรักษาความปลอดภัยสำหรับทรัมป์โดยเธอยืนยันว่ามาตรการอารักขาทรัมป์นั้นเพิ่มขึ้นตั้งแต่ก่อนที่จะเกิดเหตุลอบยิงแล้วนะครับสสเจมส์โคเมอร์หนึ่งในคณะกรรมาธิการตรวจสอบของสภาผู้แทนจากรีพับลิกันกล่าวยืนยันระหว่างกระบวนการตอบคำถามในวันจันทร์ว่าผอ.ชีเทิลควรลาออกจากตำแหน่ง Secret Service มีพนักงานเป็นพันคนและมีหน่วยงานงบประมาณที่ดูแลมากมายแต่ตอนนี้กลับกลายเป็นสัญลักษณ์ของความไร้ประสิทธิภาพนั่นเป็นคำพูดของสสเจมส์โคเมอร์นะครับ ทั้งนี้นะครับ เหตุพยายามลอบสังหารทรัมป์ระหว่างการปราศรัยที่เมืองบัตเลอร์รัฐเพนซิลเวเนียนั้นสร้างความไม่พอใจอย่างยิ่งแก่บรรดาสมาชิกรัฐสภาสหรัฐโดยเฉพาะการที่มือปืนสามารถขึ้นไปบนหลังคาอาคารที่ใกล้จุดที่ทรัมป์กล่าวปราศรัยครับคุณนพรัตน์